ขาโผล่เนี่ย
พวกมึงหาจุดหลบดีๆนะเว้ยขาโผล่ไอ้เหี้ยขาโผล่ มึงหลบไปขาโผล่
พี่เซ ว่านะ
ขอเช็คก่อน
โผล่ยังไง
ไอ้เหี้ย
โผล่ยังไงก็ได้แต่ห้ามโผล่แต่ห้ามโผล่ข้างหน้า
รองเท้าไนกี้โผล่ไอ้เหี้ย
แต่ห้ามโผล่ข้างหน้ากูว่าโผล่ข้างหลังก็ได้อยู่นะถ้าถ้าพี่
ไอ้หลอโผล่ไอ้หลอ
ไม่ได้ผมเออเอ้ยแต่เพิ่งนะเอออย่าเพิ่งนะโผล่ข้างหน้าดูข้างหลังให้ก่อน เออว่ะ
ข้างหลัง
ไม่ข้างหลังไม่เห็นไม่ค่อยเห็นว่ะแต่นิดนึงอ่ะนิดนึงอ่ะโอ้เห็นเห็นแวนเห็นไม่ได้โผล่เยอะไป
ของใครอ่ะของใครอ่ะ
ใครไม่รู้ว่าใครเมื่อกี้โผล่มาเนี่ยน่ะ
พี่เซปะพี่เซปะ
ไนกี้อ่ะใครอ่ะไอเกียร์ไอ
ไม่ ของฮอตอ่ะ
หายไหมหายไหมพี่
เกียร์
หายไปแล้วหายไปแล้วตอนเนี้ย
เออเออเดี๋ยวเออตอนนี้มองยากแล้วเอ้ยรองเท้าโผล่
พี่จอร์ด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 ขยับหน้านิดนึงพี่จอร์ดขยับหน้านิดนึงผมจะได้
มึงเก็บรองเท้าดีมึงเก็บรองเท้าดี
ไม่ไม่ไม่ต้องไอพีบีไม่ต้องไอพีเออเออหาย
ไอ้เก็บอยู่เก็บอยู่อะเก็บแล้วเดี๋ยวเอา
ไอ้ยอันนี้เดี๋ยวโอเคยังโอเคยังอันนี้
พี่
ไอ้เหี้ย
อันนี้โอเคแล้ว
พี่ผม
มันโผล่หน้า
พี่เฉินผมบอกให้เขาไม่ได้มองอะไรขนาดนั้นหรอกพี่เชื่อผมเถอะ
อะไร อ่าโอเค
พี่คนข้างนอกอ่ะ
อ่าโอเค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 
พี่ใครเขาจะมอง
พวกมึงปิดเสียงโทรศัพท์กันทุกคนยัง
ปิดแล้วพี่
ปิดแล้ว
แดกข้าวกันหมดยัง
แดกแล้ว
เรียบร้อยพี่
แล้ว
โอเค
เลือดเป็นชั่วโมงอ่ะ
มันยืนแดกได้เลย
เอเข็ม
ไปใส่เอ้ยไปเปลี่ยนชุดพรางกันปะไปเปลี่ยนชุดพรางปะ
ไอ้เหี้ย พี่เอารถที่พี่ขับบังสิ เออว่ะ จะจับไอ้เฉินมันก็ยากหน่อยเว้ยน้อง
เดียวกับกูทุกคนเลยซิดวิทซิดวิท
ล้อมหนึ่ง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 
ไม่เห็นเลยซิดวิทไม่เห็นเลยหันมาดีๆหันมาข้างหน้า
สวยสวยสวยมึงเอาจุดดีๆเออมึงเอาจุดแจ่มๆหน่อยให้แบบมันเนียนๆกิ๊บเลย
หันมาข้างหน้า
เลขเลขเลข
เอาแบบขาไม่โผล่เลยได้ปะ
ซิดวิทไม่รู้ซิดวิท ยังไม่โผล่เลยซิดวิทไม่โผล่เลย
เชื่อกูดิจะแบบพาไปจุดแบบเนี้ยเราต้องมองเว้ย
อะไรอะไร ถ้าถ้าเลขเลขเลข
ซิดวิทสองซิดวิทสอง
เวทสองมึงดูดิเป็นไงพอดีเป๊ะไอ้แวนพอดีเป๊ะเลยพอดีเป๊ะเลยไอ้แวน
เออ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  เออ ไอ้
พอดีเป๊ะเลยแวน
ไหนวะกูมาหาไม่เจอว่ะเข็ม
มีขาคนโผล่คนเดียวอ่ะ
ซิดเวทสองอ่ะ ไม่ไม่เดี๋ยวรอแป๊บนึงรอไอ้เหี้ยแวนแป๊บนึงนอกนั้นไม่โผล่แน่พี่
เฮ้ยอันนี้เห็นปะได้ปะอันนี้
โหเนียนๆเลย เนียนๆเลยโอ้ยไอ้หลอมึงเห็นป่ะ
อะไรนะเอสไอซีนะครับพี่
ไอ้หลอไอ้หลอขาโผล่
โอ้โห
มึงมึงวางมุมดีๆมึงวางมุมดีๆไอ้หลอ
อันนี้ได้ปะอันนี้ได้ปะ
ยังมีโผล่อยู่
โผ ไอ้หลอซิดเวสอ่ะ
ไอ้แมนโผล่ว่ะกูแวนโผล่ไว้หนึ่งอะต้องออกไซส์หนึ่งปะ
มึงมึง
อ่าสายหนึ่งเพื่อนไม่จัดจัดจัดท่าได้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 อ่ะอันนี้อ่ะ
เออเซตดีๆเซตดีๆเซตดีๆ เซตดีๆ
เออมันอย่าท้าก่อนเร็วๆกูบอกให้อยู่
ไม่โผล่แล้ว
เออ
ไป
พี่เฉินผมอยากให้พี่เข้ามาดูอ่ะ
โพโพไอไอเข็ม
เฮ้ยได้บ้านนี้อันนี้บ้านนี้ได้บ้านนี้ได้ป่ะ
พี่เฉิน ผมอยากให้พี่
พี่เฉินพี่เข้ามาดูดิ
เออเดี๋ยวเอาอยู่ไปไปมึงเต็มไปแล้วอยู่ไป
พี่เข้ามาดูดิ
ไม่พี่
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเห็นไหม
ไม่พี่กด พี่กดเอฟ
รอรอ
พี
ไอ้ไอ้หลอโผล่ไอ้หลอโผล่นิดนึงออกขวานิดนึงหรอ
รอไอ้เข็น ไอ้หลอออกออกนิดนึงเออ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 
เออเออ
ได้ปะเออไอ้เข็มมา
เออสวยสวยสวยขี่
เออ
พี่เฉินเข้ามาดู
ไปกวาดขี่ไปกวาดไว้
เออ
พี่เฉินเข้ามาดูพี่เฉินเข้ามาดู
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมึงมึงมึง
พี่กด เอฟ พี อ่ะ
whisper คุยกันดิ whisper คุยกันดิ อะไรแล้วมึงยืนคุยกันตรงเนี้ยครับ
whisper อยู่
ได้ยินปะ
whisper อยู่ whisper อยู่
whisper whisper whisper
whisper
โห
whisper
อยู่
ได้ยินเต็มปีน ได้ยินนะกูบอกก่อนตรงเนี้ยก็ได้ยิน
ไม่ต้องคุยเลยไม่ต้องคุยเลย
ได้ยินเสียงพวกมึงโคตรดังนะกูบอกก่อน whisper พวกมึงอะ
ไม่ได้เดี๋ยวมันแถวมันแตก
normal ตรงนี้พวกมึงได้ยินไหม ได้ยินปะ
ได้ยินพี่ได้ยิน
ได้ยิน
ได้ยินได้ยิน
ถ้าตรงนี้ได้ยินไหม
ไอ้ผมผมลงเปิด whisper นะผมลงเปิด
ได้ยิน
whisper นะ เฉินพี่เฉินพี่เฉิน
นี่ whisper เหรอ whisper เหี้ยโคตรดังเลยสัตว์
ไม่ไม่ ไม่พี่เอาใหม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 ่
เอา whisper ดิ
พี่เฉิน พี่เฉินเอาใหม่เอาใหม่ แสดงแสดงว่าพี่ไม่ได้ยินผมผมเรียกพี่เยอะมาก
เฮ้ยเออ ตรงนี้ตรงนี้ไม่ยินตรงนี้ไม่ยินแต่ถ้าเกิดอยู่ตรงนี้ได้ยินพวกมึงเลยนะกูบอกก่อนเขาจะมายืนแถวนี้นะ มีอะไรแนะนำพวกมึงคุยกันใน dark chat ถ้าถามพี่ dark chat สร้างใหม่ขึ้นมาด้วย
ข้าไม่มีเพื่อน
ขี้อย่างกับรถไฟเหาะมึงดูดิ
จะอยากกินของนะเห็นของนะ
วิเห็นเห็นเห็น เห็นนะมึงไอ้เหี้ย
กินของดีขาดเห็นของเลยทะลุ
ข้าวกันให้อิ่มเลย
ตอนกินเสร็จมันจะ cancel anime ไง cancel ไอ้ emote อะต้องกดใหม่
พี่เฉิน
ว่า
หาคนเป็นที่วิปริตสักคนไหมพี่
<laughs> เฮ้ยกูเห็นรูปรูปพวกมึงโคตรจี้เลยวะ รูป
ก็บอกแล้วอ่าอ่าเชื่อยัง
รูปพวกมึงเคยจอถ่ายมาโคตรจี้เลยวะ
อ่า พี่ผมบอกให้ไอ้เหี้ยรถรถไฟเหาะพี่เคยนั่งรถไฟเหาะปะ
ไอ้เหี้ยไม่ได้ไม่เห็นเหี้ยอะไรโผล่เลยเฮ้ยเนียนว่ะอันนี้เนียนว่ะ
รถไฟเหาะไง
อย่างรั่วเลยสัตว์
รถไฟเหาะ
ไอ้เหี้ยภาพอย่างจี้เลยสัตว์
เฮ้ยเราตั้งดัชแชทไว้เอาไว้เอาไว้พิมพ์มันจะไม่ต้องพูด
เออเห็นด้วยนะมึงตั้งรายแชทไปพิมพ์กันหน่อยก็ดีนะไม่งั้นมันเสียงพวกมึงได้ยินนะเว้ย
เรียกว่าเฉินลิเฉินลิ
ก็ไม่ต้องพูดไปเลย
เฉิน
C H E N L I เหรอ
ทำให้มันยากทำเหี้ยอะไรตัว
เข้ามาดู
C ตัว M สองตัวก็จบแล้วมึงใช้แป๊บเดียว
อะไรนะ
เออ ซี เอ็ม ซี เอ็ม ขึ้นปะ
ขึ้นแต่กูปิดเสียงไว้ไม่ได้ยินเสียงเฮียอะไรเลยดังแชทอะ
ใช่ใช่ใช่ไม่ไม่ได้ยินเหมือนกันพี่
เออเอาไว้เมื่อวานนี้นะเอาไว้เมื่อวานนี้เลยคิวอะไรเงี้ย
รอก่อนตอนนี้เขาโทรตามเขาหายตีมแล้วเขาจะให้ตีมมาจับตัวพี่แล้วมาคุยที่นี่มึงรอก่อน
พี่เฉินพี่เฉินพี่เฉินเกลส่งข่าวมา
ว่าว่า ว่าไงว่าไงว่าเกี่ยวว่าไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่านให้
อ่ามาดิอ่ามาดิ
ไอ้ไอเกลบอกว่าหนูอยู่กับพี่เล็มเล็ม
เออ
พี่เขากำลังสงสัยพี่บัตเตอร์เพราะจุนป้ามาลิคุยกับพี่บัตเตอร์แล้ว เหมือนงูงูก็ข้างข้างกวงเขิง
มึงไม่ต้องเอาเสียงลูกมึงได้ไหมไอ้เฮียฟังก็ยากอยู่แล้วเอาเสียงมึงอะ มันตีน
อ้าวเฮียเพื่อความเนียน
เอาเร็วเอามา
คือบอกว่าไอเกลมันบอกว่าอยู่กับเลมเลมแล้วเหมือนแบบเขากำลังสงสัยบัตเตอร์เพราะ พี่มาลีอะคุยกับบัตเตอร์
ต้องใส่บัตเตอร์ไหมวะ เออ
แล้วเหมือนอยู่ๆก็เข้าข้าง พี่เฉิน
ฮะ ใครเข้าข้างใครเข้าข้างพี่บัตเหรอ
ต้อง ต้องเข้าข้างพี่ต้องเข้าข้างพี่มารีดิเพราะว่าพี่เมื่อกี้เมื่อกี้บัตเตอร์มันด่า
เข้าข้าง
เออใช่
มันด่าพี่เฉิน
เออมันเออใช่
เมื่อกี้บัตมันเข้าข้างมาลีนะเว้ย
มันมาดูเข้าข้างพี่มารีเกินไปหรือเปล่า
น่าจะเป็นอย่างนั้นแหละไอ้เกลมันพิมพ์งงปะเนี่ยแป๊บนึง
มึงลูกมึงอะพิมพ์รู้เรื่องไหมเนี่ย
หรอ
ที่เขาด่าพี่เฉินยับเลยนะ
ก็พิมพ์เนี่ย
เออมันด่ากูขนาดนั้นยังเข้าข้างกูอีกเหรอวะ
แป๊บนึง มันบอกคุยอยู่แป๊บเดี๋ยวเล่าทีเดียว
โอเคเออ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 ดีดีดีมึงเอาให้ชัวร์บอกให้ลูกมึงพิมพ์ไม่รู้เรื่องเลยนะ
เออเดี๋ยวบอกให้
แล้วเดี๋ยวมันมามามันมามันมาขโมยตัวพี่ตอนตอนตรงเนี้ยพี่
ไม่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 เดี๋ยวเดี๋ยวพี่อ่ะไอ้ติ๊บมันจะมาก่อนเพราะว่าติ๊บจะมาหาตัวพี่
มึงอย่าลืม whisper นะเว้ยพอมามึงเช็คก่อนพูดนะ
แล้วเสร็จปุ๊บค่อยจุดนัดพบคือตรงนี้
อ๋อโอเค
ไม่ต้องพูด
เออไม่ต้องพูดเลยคุยในมอมอย
ดักแชท
คือมาเห็นปุ๊บอะจะด่าพี่อะมึงไม่ต้องพูดเลยเพราะเสียงหลุดแน่
ไม่แต่ว่าตอนพิมพ์ตอนพิมพ์ก็กด whisper นะตอนเผื่อไปกดสไลด์อีอ่ะมันโดนตัวเอ็น
ส่วนส่วนรถมึงนะพี่หลบไว้อยู่ตรงนี้มึงวิ่งลงลงเนี่ยลงวิ่งลงไปข้างล่างใช่ป่ะแล้วก็เลี้ยวซ้ายแล้วก็แล้วก็ตรงไปยาวๆแล้วก็ซ้ายอยู่ใต้บ้าน อยู่อยู่ใต้ใต้บ้านเลย
รู้เรื่องครับพี่
ตอน พี่
เดี๋ยวเดี๋ยวส่งจีเราไปให้ดีกว่าเอาชัวร์ๆแป๊บนึง
ฟังอยู่เปล่า
แดกข้าวรอละ ไอ้เฮียโทรศัพท์ไม่มีเสียง
ไอเกลบอกว่า
ว่า
ได้ยินปะ
ได้ฟังอยู่ฟังอยู่ฟังอยู่ว่า
ตอนนี้ ตอนนี้จุนป้ากับพี่เยมเยมอยากได้ตัวยุงเฉิงมาตรงนี้ กำลังหาวิธีการ เพื่อจะให้ยุงเฉิงมาเขาบอกอยากคุยกับยุงเฉิง เขาบอกอย่างน้อยก็เป็นครั้งสุดท้ายก็ง่าย
อันนี้มิ
โอเค
เนี่ยพี่
เกลบอกเหรอ
ประมาณนี้
เสียงขนาดนี้ไม่ใช่มิเกลบ้างไอ้เฮีย ฮัลโหลว่าว่าไงติ๊บ
อยู่ไหนอะ
ไม่มีอะไร
พี่วันนี้เขาอยากคุยกับพี่อะ
ไม่อ่ะกูไม่คุย
อะไรอะพี่เป็นอะไรเนี่ย
แล้วมึงให้กูไปคุยกับเขาทำไมกูไม่อยากคุย
เขาบอกว่าเขาอยากคุยกับพี่อะพี่อยู่ไหน
ข้างๆมึงถ้าข้างๆมึงถ้าเกิดมีมะลิเล็มๆมึงช่วยตอบว่าพี่อยู่ไหนอีกที
นะพี่อยู่ไหนนะ
ถ้าข้าข้างๆมึงถ้ามีเล็มๆกับมะลิอยู่มึงถามว่าพี่อยู่ไหนอีกทีดิ
นั่นแหละพี่อยู่ไหนพี่อยู่ไหน
ไม่เอาไม่เอาเฮียมึงจะมาหามึงจะมาคุยคุยอะไรกูไม่คุย
พี่จะเล่าอะไรกันไม่คุยกันนะ
แล้วมึงจะให้กูคุยอะไรเขาอะ
บอกอยากคุยกับพี่อะ
แล้วจะให้กูคุยอะไรเขา
เรมก็จะคุยกับพี่เนี่ย
ก็กูไม่คุยไง
คุย
กูไม่คุย
ผมไปหาพี่ได้ไหมผมไปหาพี่ได้ไหม
ถ้ามึงมาคนเดียวกูให้มา
เออผมไปผมไปกับเออไปคนเดียวผมไปคนเดียว
แน่ใจว่ามึงจะมาคนเดียวได้จริงถ้าเกิดว่ามึงคิดว่ามึงมาคนเดียวไม่ได้มึงย้ำอีกทีว่ามึงมาคนเดียว
รหัสมอส
โอเคแบงค์มาคนเดียวได้โอเคตามนั้น
เดียวได้ คนเดียว
เฉินหา
ว่า
หาหาหาคนไปยื่นวิปริตคนหนึ่งนะเพ่ ใครว่างๆอ่ะได้ใช่
เออเดี๋ยวจัดการให้
ไอเห็ดอะไอเห็ดอะเห็ดอะไอเห็ดอะ
ไม่ไม่ยื่นได้ไหม ไม่อยู่วันเกิดน้องต้องไปวันเกิด
นัดนัดกับเขาไว้แล้วนัดกับเขาไว้
สองเอ็ม
น้อง
แล้ว
เองไอ้เหี้ย แล้วเขาไว้แล้วมันจะร้องอะไรวะ
วันเกิดน้องผม
พูดแล้วมึงเยอะเนาะ
วันเกิดน้องกูไอ้เหี้ย
นี่แหละหกสิบเฮิร์ต ชีวิตชีวิตก็ไม่ได้ตีก็ต้องมาทำไอ้เหี้ยอะไรอย่างงี้ ว้าเหี้ยไม่แต่เรื่องสัตว์ What the hell แล้วพี่มาไงมีรถตีมาคนเดียวเขาจะรู้ได้ไงว่าผมอยู่นี่ ถูกปะตีมาคนเดียวบอกตีจับผมที่ไหนก็ได้แลนเหี้ยอะไรก็ได้แลนชมพูแลนเขียวแลนเหี้ยอะไรก็ได้ถูกปะล่ะ เขาจะรู้ได้ว่าผมอยู่นี่
ไอ้ที่ซื้อ Black Market มันมาตอนไหนวะ อ๋อ
เขาไม่รู้อยู่แล้วผมอยู่นี่ให้ตีมาแค่มาเอาตัวแล้วโปะถุงโปะยาผมไว้
มึงโง่เหรอเขาพูดว่าสุกร์เสาร์ เหี้ยสมองน้อย
มันต่างกันขนาดนั้นเลยเหรอพี่ก็บอกว่าเอาผมมาจากที่ไหนก็ได้ถูกปะล่ะ
ไง
อ่ะสรุปฟังมึงโปะกูใช่ไหมเสร็จปุ๊บจุดที่คุยจะอยู่อยู่ตรงนู้นมึงไปคุยตรงนู้นนี่เอาขึ้นรถกันให้มึงดูจุด โอ๊ย ไปคุยก่อนสิ มึงตรงไปมึงบอกว่ามึงจับตัวกูไม่ได้จากเอ่อแลนแดง
โอ้พี่ใช้คำว่าผมจับตัวพี่มาได้ไม่เป็นอะไรที่โคตรไม่น่าเชื่อเลย
ไม่บอกว่ามึงมึงโปะถุงกูมึงก็มึงโปะถุงกูดิโปะถุงกูดิ เนี่ยแล้วคุยตรงนี้ มึงเอารถเทียบเนี่ยเทียบชิดเลยแล้วก็เดี๋ยวคุยแถวนี้ เห็นปะเดี๋ยวตรงนี้ตรงนี้เลยตรงนี้เลย เห็นปะ
อ่า
แต่มึงต้องปลดถุงกูถ้าไม่ปลดถุงกูมันมันจะบอกกูมาเป็นไปไม่ได้เข้าใจปะ
อ่าคือผมต้องส่งจีพวกเขาถูกไหม
ถูกแล้วมึงก็ต้องปลดถุงกูแต่เราทิ้งเวลาอีกแป๊บนึงมันไวไป มึงแก้บอกบอกแก้มาคุยกับกูแล้วมึงก็ปลดถุงกูเลยเดี๋ยวกูจะด่ากูจะด่ามึงด้วยว่ามึงปลดถุงกูทำไมเห็นปะ
มันจะ work เหรอวะพี่ให้ผมปลดถุงพี่
ไอ้เฮียมึงก็บอกมึงไม่มีทางแล้วมึงก็พูดกับเล็มๆบอกบาลีไปว่ามึงไม่มีทางแล้วเขาบอกเขาบังคับให้ผมทำเฮียอะไรก็ว่าไปเข้าใจปะ ให้มันดูเป็นเรื่องใหญ่อะมึงให้มันดูเป็นเรื่องใหญ่อะเหมือนมึงไม่ได้ตั้งใจแต่แค่ว่ามึงทำตามที่เขาบอกเพราะเขาอยากให้พามาถูกปะล่ะ
อ่าอ่าอ่า
เออแต่มึงแค่ทำทำทำตามนั้นให้เหมือนกับว่ามึงต้องเอากูมาให้ได้อะมึงก็เลยโปะถุงกูมาแล้วก็เลยโดนกูด่าแล้วก็กลายเป็นเรื่องใหญ่เอาหน้าช่วยหน่อย
เก็บทุกทาง
ห้าแสนแล้ว
มันมันไม่ได้ใหญ่แค่พี่ไงมันใหญ่กับผมด้วยไง
ไอ้เฮียก็มึงก็มึงทำตามคำสั่งเขาเขาก็ต้องโอเคปะ ถูกปะมีอะไรได้ก็ได้ไอ้เฮียได้ใจเขาเต็มเต็มเขาก็มองว่าเฮ้ยไอ้เฮียตีฟยอมหักกับพี่เฉินเพื่อแบบพาตัวมาให้ถูกไหม ควายเอ้ย
มันไม่ make sense
ไม่ make sense ยังไงวะมึงอยู่ใกล้กูปวดถุงกูมันมันจะกูจะรู้ตัวยังไงอะ
แต่ผมทำก็ได้ มันไม่ make sense ตรงพี่ผมผมปวดถุงพี่นี่แหละ
อ้าวงั้นถามหน่อยถ้ามึงมาหากูกูบอกกูไม่ไปมึงจะพาตัวไปไง แทงกูไปหรือไง
ไม่ได้ก็ต้องพาก็ต้องโปะแหละ
ก็ถูกปะไอ้เฮียเนี่ยมัน make sense สุดแล้ว แล้วกูจะระแวงมึงทำไมถ้าอยู่ดีมึงมาพากูไปกูจะควักมีดถือกระใส่มึงไม่ให้มึงโปะเงี้ยหรอเป็นไปไม่ได้เป็นไปได้เหรอก็เป็นไปไม่ได้ถูกปะล่ะ
ถุงห้าแสนยาห้าแสนเชือกสองอันอีกอย่างละห้าแสนสองล้านพอดีเลยวะพี่
โหยตีมึงนี่มันเฮี้ยมากนะ กูว่าจริงไม่ได้เจ็บทุกทางหรอกมึงเนี่ยมันกาแดกทุกทางกูว่าเนี่ยเฮี้ยมากนะ ไอ้ตีมที่กูช่วยมึงมาได้คะแนนนะกูบอกก่อนเอาไง
มันมีสองอย่างไว้พี่ไม่ได้ก็ติดลบไปเลย ถ้าสมมติว่าเกมมันก็ติดลบเลข
มัน ยังไงก็ได้ยังไงก็ได้มึงไม่เกม
ไอ้ตีฟช่วยเขาไปเถอะ
เออ มึงไม่เกมหรอกมึงไม่เกมหรอกมึงเชื่อกู มึงเชื่อกู
เออผมช่วยเออผมช่วยอยู่แล้ว
มึงเชื่อกูว่าแผนนี้ไม่มีเกมมึงได้คะแนนเต็ม ไอ้เหี้ยผีตาลียังพูดเลยเห็นปะ
เชื่อเขานะ
เออมึงเชื่อกู
ว่าแล้วต้นนี้มันใหญ่แปลก
ไอ้ตีฟ ยังไงมึงได้คะแนนกู confirm มึงยังไงมึงก็ได้คะแนนกู confirm ให้มึงเลยว่ายังไงเขาก็ต้อง
ๆมันออกตอนนี้มันมีแค่หัวกับก้อยแหละพี่
ไอ้เหี้ยไม่มีหัวก้อยมีแค่กูกับมึงฉันเป็นกูไป
ก็รอแถวนี้แหละก็เดี๋ยวรอโปะแล้วก็ส่งไปตรงนี้ปะ
เออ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 แต่มึงต้องบอกก่อนว่ามึงไปเจอกูที่ไหนมาแล้วกูทำอะไรอยู่ก่อนหน้านี้ที่จะมานี่
พี่เป็นเลเบลกับผมก่อนไหมล่ะ
ไปทำเหี้ยอะไรเบล
ไปแถวคุมกันปะ อ้าว พี่แล้วให้พี่มายืนอยู่ตรงนี้ผมจะบอกพี่ว่าเจอพี่ที่ไหนอะ
ก็มึงก็บอกว่าเจอกูที่ไหนก็ได้แล้วพากูมาที่นี่หรืออะไรก็ได้ก็ว่าไปดิ <coughs> บอกว่าพี่เขาพี่เฉินด่าผมทั้งทางเลยตอนนี้มึงพิมพ์ไปก่อนเลยว่าพี่เฉินด่าผม ด่าผมตลอดเลยด่าผมไม่หยุดเลยให้ผมเอาไงดี
หาใครพี่หาเล่มๆเหรอ
เลมเลมที่บอกว่าเลมเนี่ยพี่เฉินด่าด่าตีบเละเลยด่าแบบด่าไม่หยุดเลยบอกเอาไงดีแล้วเดี๋ยวเขาต้องถามมึงว่าแล้วแล้วเองไปทำมึงไปทำอะไรมาหรืออะไรอย่างเงี้ยมึงก็บอกไปเลยว่ามึงปวดถุงพากูมา แล้วบอกว่าพี่เฉินด่าด่าไม่หยุดเลย พี่เฉินเริ่มโมโหแล้วด้วยพูดไป มึงเชื่อกูเขาพิมพ์ตามนั้นแน่นอน
เออผมพิมพ์อยู่ผมเชื่อพี่เต็มๆเลยเนี่ย
ไอ้น้องยังไงคะแนนมึงได้คะแนนเต็ม กูบอกอะไรติ๊บมึงได้ใจเขาเต็มเต็ม
ผมว่าผมได้ใจพี่มากกว่าตอนนี้
ใจกูมึงได้ไปตั้งนานแล้วน้องไปช่วยกูเต็มที่
ช่วยไปเถอะ
ช่วยแล้วทักไปแล้วเขายังไม่ตอบ
มึงเห็นพวกกูไหม
มึงเห็นพวกกูหรือเปล่า
ไม่เห็นไม่เห็นได้ยินแต่เสียงพี่
กูอยู่ใต้ท้องรถ โอ้เห็นก็เก่งแล้วไอ้เหี้ย
เขาไม่บอกว่าว่าผมไปคุมถุงพี่มาเลยใช่ปะ
เออมึงบอกมึงก็พี่ไปว่ามึงว่ามึงคุมถุงคุมถุงพี่มาเพราะไม่เพราะบอกว่าให้มาดีๆพี่เฉินไม่มา
กูนั่งรถไฟเหาะอยู่
ไปแล้ว
มึงก็บอกมึงมึงทำตามตามคำสั่งเขาว่า
ก็บอกแล้วบอกเลยปะ
เขาว่าไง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 
จะให้ผมคุมถุงไว้จอพี่ก็มืดดี
ก็ใช่ก็ถือว่าคุยก่อนดิไอ้เหี้ยค่อยโปะ
เฮ้ยไม่ตอบ
เออให้เขาตอบก่อน มึงยังไม่ส่งจีให้เขาใช่ปะล่ะ
ส่งแล้ว
เอ้าไอ้
เราเล่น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 
ไอ้เหี้ย
โปะไปเลยไหมคุณผมคุย
เออโปะเลยไหมคุมถุงคุยพี่ยังไง
อ่ะได้เอาโชว์โชว์ก่อนเลยมา กูพร้อมละ
ว่าแต่โปะยังไงนะ
ควายเอ้ยจับที่กระเป๋า เอฟ ห้า
มี
มึงเอออะ เออขอบคุณของกู เออขอบคุณของกู เออขอบคุณของกูเฮ้ยโอ้ยขอบคุณของกู
พี่ก็ปลดตรงนี้เลยผมไม่เห็นถุงนะเว้ย พี่ก็เนียนไปดิปลดตรงนี้แม่งเลย
ไม่ได้มันเห็นถุงควาย
ไม่แต่
ไม่เห็นผมไม่เห็นเนี่ย
แต่ภาพผมมันไม่เห็นหัวคุณ
ภาพกู
ภาพผมก็
ถุงพี่
ก็ไม่เห็น
ไม่เห็นหัวไม่เห็นพี่ใส่ถุง
ปลดไปเลยปลดไปเลย
ปลดไปเลย
ปลดถุงอย่างเดียวปลดถุงอย่างเดียว
ใช่ปะ
ตัดแค่ถุงออก เออกูเดินไม่ได้
ไงบ้าง
แหละอุ้มได้
อุ้มไม่ได้
มึงก็
ใช่
มึงก็เนียนได้
ต้องขออุ้ม
อุ้มได้ถ้าขากับแขนโดนอ่ะ
ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาไปเดี๋ยวตอนไปกูกดไอ้นี่ก็ได้มึงไม่ต้องคิดเรียสเดี๋ยวตอนไปกูกดไป
ปล่อย
ไม่แล้วถ้าคนอื่นจะมาอุ้มพี่อ่ะเพื่อเช็คอ่ะ มันคงไม่ฉลาดขนาดนั้นมั้ง
เออวะ ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่แกบอกว่ามึงปล่อยมึงมึงตัดทุกที่คุมถุงออกมึงแกล้งทำทำเหมือนตัดโอเคปะ
ผมส่งจีเขาเลยปะ
เอาเลย
ถ้าเขาบอกว่าให้เราไปตรงนู้นน่ะ
ไม่ตรงดูมึงบอกโดนโดนกูด่ายับเลย ถ้าถึงเวลาถ้าถึงเวลาถ้าถึงเวลาเขาแจ้งไปตรงดูใช่ป่ะเดี๋ยวให้พวกเกียร์แกล้งขับรถตามบอกเฮ้ยพี่เฉินโดนโดนติ๊บปลดถุงไปไหนอะไรอย่างเงี้ยไปจะพาไปไหนอะไรอย่างเงี้ย
ส่งจีไปแล้ว
ให้มันแอบตามมาให้มันตามมาฟังโอเคปะ ว่าเนี่ยได้สองแผนสอง
ผมส่งจีไปแล้วอะ
เนี่ย
เขาคุยกันอยู่แถวนี้นะไม่ไกลนะ
ใช่หรอ
อยู่ในหลุมศพตรงเนี้ย
เฮียแล้วไง งั้นที่เขามาถึงกูต้องด่ากูต้องเตรียมด่าหมดเลยนะ
พี่เห็นใช่ไหมว่าเขามาถึงอะ
ไม่
เสียงรถสิ
ไม่ได้เสียงรถละ
ไม่หมายถึงว่าพี่เนี่ยหันไปมองเนี่ยมา
อ๋อกูเห็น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 ไม่ถุงมึงเอาออกให้กูแล้วกูเห็น
มองไม่ โอเคโอเค ถ้าเขามาเดี๋ยวผมกดผมพี่พี่กดลงเอกลงเลยนะ
เออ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 
เดี๋ยวผมโพสทวิตอ่ะ ไอติ๊บมึงเอาพี่เฉินไปไหนอ่ะ
ฉันเพื่อให้เนียกลัวมึงต้องแก้ทะเลาะกันนะ ซ้ำไปอีกที
บอกไอ
เพื่อให้เขาจะได้เพื่อเขาจะได้ไม่กล้าโกรธมึงโอเคปะ
ไอ้ผมไม่ถึงพี่ เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมรุดขำ
อ๋อเฮียเอ้ยเออเออเออเดี๋ยวไม่ต้องเถียง
ไม่ผมผมจะ
เออเสือกเก็บ
ไอ้เฮียตีไอ้สัตว์
สำนึก ผมจะสำนึก
เสือกเก็บอาการ
ผมจะสำนึก
เออเหี้ย
ไม่อยู่อีก
ผม
ตีเหี้ย
อีควาย
จะผมจะสำนึกผมสำนึกผมสำนึก
ไอ้บัสข้อความหากูอ่ะกูพิมพ์ไม่ได้ว่ะ
ไม่ตอนนี้พี่ให้ผมพิมพ์เปล่าว่าพี่ไอติ๊บมึงเอาพี่เฉินไปไหนอ่ะ Twitch อะ อ่ะ ใส่ตองดู
คิดอยู่ว่ะเอ้ยไม่ต้องแต่ถ้าเขามานี่ไม่ต้องเกียร์ถ้าเขามานี่ไม่ต้องถ้าเขามานี่ไม่ต้อง เพราะว่าแบบอาจจะแกล้งให้ทีมบอกไปเจอพี่ที่แลนแดงเฮียอะไรก็ว่าไปทีมง่างไปเจอแลนแดงพี่เฉินยืนคุยเฮียอะไรอยู่ก็ว่าไป
ไม่เจอแดงเขียวเลยจบ
เออเออแลนเขียวจบเขาไม่ได้อยู่แลนเขียวใช่ปะล่ะ
ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่
เออแล้วบอกบอกมาเอากูมาจากแลนเขียว
ไม่ผมบอกผมเรียกมาเจอพี่เรียกพี่มาเจอที่แดงเขียวอะง่ายกว่า
เออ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 
เอ้ยวิปเปอร์ เลิก เลิก shouting กับ normal นะวิปเปอร์หนึ่งสองสาม
พวกมึงเตรียมตัวแล้วพวกมึงเตรียมตัวแล้วนะ ไอ้ที่ปวดเยี่ยวกูเยี่ยวนึง กูดูขอเยี่ยวนึงปวดเยี่ยวอ่ะ
เยี่ยวเร็วเยี่ยวเร็วดิพี่
เฮียรถลบห้าที
อาเฉิน
ไอ้เดฟมึงยังไม่ปล่อยกูอีกใช่ปะ
อย่าไปว่าอย่าไปว่าตีฟเลย
หลังจากนี้มึงต้องมาคุยกับกูแล้วมึงทำแบบเนี้ย
ผมไม่อยากทำหรือเปล่าพี่
อย่าไปว่าตีฟเลย
ใครใครให้มึงมาใครให้มึงทำ
มาลงที่มารีนั่นแหละมารีเอง
ใครให้มึงทำ
ไม่มี
มารีเอง ขอคุยแป๊บนึง
อ๋อกูลืมไปมึงจีบเล็มๆอยู่เล็มๆสั่งอะไรมึงก็เลยต้องทำ เขาสั่งอะไรมึงก็เลยต้องทำตามเขา
เลมไม่ได้สั่งมารีขอให้ช่วย
เขาไม่ได้สั่งพี่